สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาวันพุธวันที่สิบแปดเดือนเก้าจากกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันพุธวันที่สิบแปดมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันจันทร์วันที่สิบหกจ้ะสำหรับลาวพัฒนา อ่าวันที่สิบหกวันจันทร์ลาวพัฒนาชุดเด่นจะให้ไปที่สามหกวิ่งลูดจะสำหรับชุดเด่นเด่นวิ่งลูดของเราสองตัวจากสูตรนี้ สำหรับผลจะหกตัวคือ สอง สาม สาม แปด หก หก สำหรับล่างหกตัวจ้าอ่าล่างนี่มีสองแบบอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะขอสรุปสองแบบละกันเนาะจะแต่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจ้านี่บ่ว่ากันเนาะแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ละพื้นที่เนาะจ้าสำหรับล่างหกตัวคือสองสาม สองสามล่างหกตัวจับคู่พาดไปจากเขาเด่นสามวิ่งหลุดสามจ้าอันนี้คือล่างหกตัวเด้อจ้าเด้อ จับคู่เสียดไป สำหรับ สองตัวล่างจะสุดสี่ตัวของเรานั่นเองเนาะคือสามแปดจ้ะอ่าสามแปดนี่ถือว่ามาตรงๆแล้วจะชุดเด่นเต็มๆตัวเน้นเต็มๆมาตรงๆบ่ต้องกลับจ้ะสามแปดโอ้โหตรงๆเน้นๆเลยเด่นสามวิรุธสามมา สำหรับสามตัวบนจ้ะแปดหกหก สองตัวบนหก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 แอดจอยบริจับเลขเบิร์นให้เนาะจะสำหรับลาวพัฒนาบ่ต้องบ่ถึงเลขเบิร์นเนาะถามมาเบิร์นนี่คน ตัวจับคู่อาจสิพลาดเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยบ่ได้จับเลขเบิร์นให้เนาะจ้ะแล้วก็บริการเบิร์นให้อีกเนาะสำหรับบนหกหกเข้าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้ะโอ้โหทางจอทางรูดจะใส่วิ่งใส่รูดฐานนำหกไปวิ่งไปรูดบนมาเต็มเต็มหกหกฐานนำสามไปวิ่งไปรูดกับสามแปดตรงๆสำหรับสายวิ่งสายรูดโอ้โหของเราก็ถือว่าปังเนาะจ้ะฐานนำสามนำหกไปวิ่งไปรูดกับบนหลังกันเลยทีเดียว อ่าสำหรับ สำหรับสุดสามตัวนี่จับคู่โอ้โหแอดจอยได้เบิ้ลสามสาม อ่าจับ เบิ้ลหน้าให้จ้ะสามสามหกคู่เด่นสามสามหกเข้ามาแปดหกหกจ้ะ สำหรับเบิ้ลสามสามที่แอดจอยคำนวณได้กะ มาผิดตำแหน่งสามสามอ่าสามสามหก สำหรับสามตัวบนของเรา อันนี้คือผลสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะตามนี่เลยจ้ะวันจันทร์ ถือว่าปังเนาะสำหรับวันจันทร์วันที่สิบหกแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาสูตรแรกนี่สูตรแรกสูตรเดิมก็ถือว่าปังเนาะจ้ะควบคู่กับลาวพัฒนาไปอีกโอ้โหมากันได้แบบปังๆสำหรับวันที่สิบหกเนาะจ้ะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะแอดจอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาชุดเด่นมาเต็มๆเลยเนาะเด่นวิ่งรูดสองตัวเราจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะเด่นสามวิ่งรูดสามเด่นหกวิ่งรูดหกมา จับคู่เข่าสามแปดตรงๆโอ้โหมา สำหรับเด่นวิ่งรูดหกก็มาสะเบิดหกหกเลยเนาะตัวประกบคู่ก็เลยผ่านไปเนาะจ้ะ ถือว่าหลายเด้งอยู่เนาะสำหรับ วันที่สิบหกเนาะจ้ะ สำหรับวันที่สิบแปดมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น สี่กับเก้าวิ่งรูดจ้ะสำหรับชุดเด่น สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า สำหรับตัวจับคู่จ้า เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้า ห้า เก้าห้าจ้าสำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าคู่เด่นจ้ะ สี่เก้าสำหรับตัวกันจ้ะกันสอง สามคู่จ้ะสองสาม สองสี่อยู่ชุดกันจ้ะสองสี่สี่สองตามด้วยสองห้า อย่าลืมดูชุดกันด้วย สำหรับ สามตัวบนจ้ะสองสี่เก้า หนึ่งสี่หก แปดเก้าศูนย์ ตามด้วยสี่สองสี่เลขหามสี่สองสี่ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในขออย่างเดียวอย่ามาเลขเบิ้ลเนาะจ้ะเพราะว่าถ้ามาเลขเบิ้ลเด่นก็อาจสิเขาวิ่งลูดไปเนาะเพราะว่าแนวทางของแอดจอยลาวพัฒนาแอดจอยบ่ค่อยได้กันเบิ้ลให้เนาะจ้ะ สำหรับ ตัวเน้นจ้า สามตัวขอเน้นไปที่สองสี่เก้า หนึ่งสี่หก กันขอเน้นไปที่สองสี่ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะเน้นไปที่เก้าหนึ่งกับเก้าสอง เด่นสี่วิ่งรูดสี่เน้นไปที่สี่หก สี่แปด สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่สิบแปดมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะแนวทางของเฮา ก็ประมาณนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้ะที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า